สวัสดีค่ะ บินดีใจมากนะคะที่ได้มายืนตรงนี้ อีกครั้ง ตรงที่ที่เปลี่ยนบินให้เป็นนางสาวไทย ตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะบินได้ความทรงจำมากมายได้ประสบการณ์ที่บินหาที่ไหนไม่ได้และทั้งชีวิตนี้บินก็คงไม่มีมันอีก มันคงหาไม่ได้แล้วจริงๆกับ การที่บิน ที่วันนั้นยังเป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่นได้มายืนตรงนี้ตรงหน้าผู้คนแบบนี้ บินอยากบอกทุกคนว่า บินโชคดีค่ะ ที่ได้เป็นนางสาวไทยในยุคของโควิด -19 เพราะมันยิ่งทำให้การเป็นนางสาวไทยและการเป็นเภสัชกรของบิน มีความหมายมากขึ้น และตอกย้ำว่าการเป็นนางงามไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกหรือเพื่อชื่อเสียงอย่างเดียว แต่มันยังทำให้ชีวิตของนางงามคนนี้อยากมีชีวิตส่วนหนึ่งที่ก้าวเดินต่อไปเพื่อทำอะไรให้สังคมเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อทำอะไรให้คนอื่น ทุกคนอาจจะเห็นบิ๊นประสบความสำเร็จในการเป็นนางงามระดับโลกค่ะ Miss International แต่บิ๊นคงก้าวไม่ถึงจุดนี้ถ้าไม่มีเบื้องหลัง บิ๊นจึงอยากใช้โอกาสการอำลาตำแหน่งนี้ในเวทีอันทรงเกียรตินี้เวทีที่บิ๊นรักในการขอบคุณค่ะ คนและกลุ่มแรกที่บิ๊นอยากขอบคุณคือครอบครัว ครอบครัวพร้อมสนับสนุนทั้งหมด ตอนนั้นบิ๊นเป็นแค่เด็กเภสัชอ้วนๆ บิ๊นแค่อยากประกวดนางงาม บิ๊นเดินไปบอกครอบครัว ครอบครัวก็แค่อ้าวไปเหรอได้แล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์ Facebook ค่ะซึ่งบิ๊นบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า100โพสต์แน่นอนค่ะ กลุ่มคนต่อมานะคะ คือกองประกวดนางสาวไทยค่ะ ทุกคนเลยทั้งผู้ใหญ่ทีมงานพี่เลี้ยงหรือเพื่อนๆ ขอบคุณที่รักบิ๊นขอบคุณที่รักในตัวตนบิ๊นเลือกบิ๊นขึ้นมาปกป้องบิ๊นแล้วก็ทำให้บิ๊นสง่างามที่สุดในตลอด1ปี ต่อมา ทีมงานที่ส่งบิ๊นไป Miss International ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะแล้วก็ทีมงานไฟไม่ป่า <laughs> ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับทีมงานนี้นะคะเพราะว่า บินจะเล่าให้ฟังคือตอนนั้นน่ะเหลือเวลาอยู่ประมาณ25วันก่อนจะต้องไป Miss International บินไม่มีทีมในการดูแลที่จะไปเลยค่ะเรามีแค่ทีมพี่เลี้ยงเล็กๆที่ช่วยเหลือกันแต่เราไม่ทำให้มันเล็กอย่างนั้นต่อไปค่ะพี่เลี้ยงทีมงานพี่หนุ่มทุกคนพยายามหาคนที่มีฝีมือดีที่สุดที่จะช่วยบินในการไปเป็นตัวแทนประเทศได้อย่างสง่างามในเวลานั้นให้ได้ และสุดท้ายทุกคนก็มารวมกันโดยที่ การลงทุนของพวกเขาเขาอาจจะไม่ได้อะไรคืนมาเลยก็ได้โอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ดูไม่มีความหวังที่จะได้ตำแหน่งอะไรของระดับโลกมา พวกเราเจออุปสรรคมากมายค่ะบินก็เพิ่งรู้หลังจากที่บินได้ตำแหน่ง เจอทั้งคำคอรหา เวลาที่มีจำกัด การ support หรือการสนับสนุนในตอนนั้นก็โดนปฏิเสธมาเยอะค่ะแต่บินแทบไม่รู้เลยเพราะว่าในตอนนั้นบินรู้สึกแค่ว่าบินอยากตื่นมาฝึกฝนบินอยากตื่นมาทำกิจกรรมใน25วันนี้เหลือเกินเพราะบินสนุกและบินก็ได้ยินคำที่เป็นพลังบวกตลอดเวลาว่าพี่เชื่อว่าบินทำได้พี่เชื่อว่าบินเป็นนางงามระดับโลกได้บินทำได้แน่นอนบินได้ยินคำนี้และเขาเป็นคนกลุ่มแรกค่ะที่เชื่อมั่นในตัวบินและสุดท้ายบินก็ทำได้จริงๆ ดังนั้น พลังบวกที่บินมีที่บินได้ให้กับหลายๆคน มันไม่ใช่พลังพิเศษจากบินค่ะแต่มันเป็นเพราะว่าบินได้รับพลังนี้มาจากคนรอบข้างก่อนดังนั้นสิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือคนรอบข้างบินนี่แหละค่ะ และสุดท้ายที่บินต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนไทยทุกคนนะคะที่ให้บินอยู่ในใจทุกคนให้บินได้อยู่ท่ามกลางความรักของประชาชน ขอบคุณที่จดจำบินในฐานะ Miss International นางสาวไทยเภสัชกรหญิงหรือบิ๊นท์ สิรีธรได้บินยังจำทุกคำที่เรียกชื่อบินทุกคำที่ บอกว่าบินเก่งมากได้อยู่ขอบคุณที่สานฝันผู้หญิง ที่เคยเนิร์ดที่เคยมีบางส่วนไม่มั่นใจในตัวเองทำให้บินได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ และสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะบินอยากจะบอกทุกคนว่า บินจะยืนอยู่ตรงนี้ถึงบินจะหมดตำแหน่งไปแล้วบินจะอยู่ข้างๆเพื่อให้กำลังใจกับคนที่สู้เพื่ออะไรสักอย่างเหมือนบิน และ ถ้าคนธรรมดาอย่างบินทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ บิ๊นท์เภสัชกรหญิงสิรีธร ลีอร่ามวัฒน์นางสาวไทย